มีใครเคยลองคิดบ้างคะ ว่าบางทีตัวเรานั้นอาจจะไม่ได้มีตัวเราแค่เวอร์ชั่นปัจจุบันขณะ แต่ยังมีอีกหลากหลายเวอร์ชั่น ซึ่งเป็นอีกหลากหลายรูปแบบที่เหมือนกันนี้ อาศัยอยู่ในชีวิตที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ซึ่งอนาคตของคุณอาจจะอยากให้คุณรู้เรื่องนี้ก็ได้นะคะ Quantum Jumping Quantum Jump เป็นแนวคิดจากการพัฒนาตัวเองและฟิสิกส์ควอนตัมเพื่อช่วยให้เราได้บรรลุเป้าหมายและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราค่ะ นี่คือภาพรวมของแนวคิด Quantum Jump นะคะ โดย Quantum Jump อะค่ะ ก็หมายถึงกระบวนการที่ช่วยให้เราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปอย่างเวอร์ชั่นอื่นๆนะคะ หรือความเป็นจริงที่เราได้บรรลุเป้าหมายนั้นไปแล้วค่ะ แนวคิดนี้อิงมาจากหลักการของฟิสิกส์ควอนตัมที่กล่าวว่า จริงๆแล้วตัวเรานั้นมีหลายเวอร์ชั่นของความเป็นจริงที่จะสามารถเข้าถึงหรือมีอิทธิพลได้ค่ะ หลักการของทฤษฎีนี้นะคะ กล่าวไว้ว่าจักรวาลคู่ขนานหรือความเป็นจริง ทางเลือกที่เวอร์ชั่นต่างๆที่เราอาศัยอยู่นั้น โดยต้องการความเข้าถึงความเป็นจริงเหล่านั้น ผ่านความตั้งใจ และการสร้างภาพในใจผ่านการจินตนาการของเรานั่นเองนะคะ Quantum Jump ก็เปรียบเสมือนการเปลี่ยนช่องทีวีค่ะ โดยที่ทุกช่องนั้นมีรายการที่แตกต่างกันค่ะ สมมติว่าขณะนี้คุณกำลังดูช่องรายการเกมโชว์อยู่ เมื่อคุณต้องการเปลี่ยนช่องไปช่องกีฬา คุณก็สามารถชมรายการที่คุณต้องการนั้นได้ทันทีเลยค่ะ ให้ทุกคนลองคิดตามนะคะ เมื่อคุณตั้งใจจะเลือกช่องที่ต้องการดู คือเวอร์ชั่นของตัวเองที่คุณต้องการ และใช้รีโมทในการควบคุมทีวี คือการสร้างภาพในใจหรือความตั้งใจของเราค่ะ เพื่อเปลี่ยนไปช่องหรือไปอย่างรายการที่คุณต้องการนั่นเองค่ะ และวิธีทำงานของ Quantum Jump นะคะ เราจะมาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ของหลักการการทำงานของ Quantum Jumping กันค่ะ ซึ่งเราใช้การสร้างภาพในใจหรือ Visualization หรือเราจะเรียกสั้นๆว่าจินตนาการก็ได้นะคะ ให้คุณนั้นอยู่ในความเป็นจริงที่คุณต้องการ โดยมีเป้าหมายที่คุณได้ทำมันสำเร็จแล้วค่ะ คุณจะสร้างภาพที่ละเอียดว่าคุณนั้นได้บรรลุความสำเร็จนั้นแล้ว รู้สึกถึงความสุข สัมผัส ได้ริมรส ได้กลิ่น หรือความพึงพอใจที่คุณต้องการณขณะนั้น ความรู้สึกนั้นจะละเอียดค่ะ ในการสร้างภาพในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ต่อไปค่ะคือการปรับความรู้สึก ให้เราปรับความรู้สึกให้ตรงกับเวอร์ชั่นในอนาคตของตัวเองนะคะ สมมุติว่าตัวเราอะค่ะอยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นขณะนี้คุณอาจจะติดหนี้อยู่ คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่มีเงินมาใช้หนี้เลย มีความกังวลอยู่ใช่ไหมคะ ให้คุณปรับความรู้สึกก่อนค่ะ แม้ว่าคุณยังปรับความรู้สึกไม่ได้นะขณะนั้นนะคะ เพียงแค่คุณรู้ตัวทั่วพร้อมก่อนค่ะ ให้จิตใจอยู่ในสภาวะสงบนะคะ เมื่อคุณมีสติแล้วนะคะ ก็จะนำไปสู่สมาธิ และเมื่อคุณมีสมาธิหรือว่าโฟกัสในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งแล้วอะค่ะ มันก็จะง่ายต่อการจินตนาการนะคะ ให้ไปสู่สนามพลังควอนตัมค่ะ โดยความรู้สึกนะคะ เราจะต้องรู้สึกถึงอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จนั้นจริงๆค่ะ ก็จะช่วยดึงดูดผลลัพธ์เหล่านั้นเข้าสู่ความเป็นจริง ณ ปัจจุบันของคุณได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะต้องมีความมุ่งมั่นและความเชื่อค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เรานั้นมีความเชื่อที่แตกต่างกันอยู่ในจิตใต้สำนึกของแต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราจะต้องมุ่งเน้นและเชื่อมั่นในความเป็นจริงที่เราต้องการสำเร็จในเรื่องนั้นค่ะ เข้มแข็งในความเป็นไปได้นะคะ ในความจริงที่จะช่วยให้เราสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คำว่าเป็นไปไม่ได้จะไม่เกิดขึ้นกับคุณเลยค่ะ ให้ลองสังเกตนะคะ เวลาที่บุคคลได้ให้สัมภาษณ์ในการประสบความสำเร็จของแต่ละคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬาหรือว่าด้านการทำธุรกิจ แต่ละคนนะคะจะไม่มีใครบอกว่าตัวเองไม่สามารถทำได้เลยค่ะ ทุกคนบอกว่าเขาทำได้และความเป็นจริงที่เขาต้องการนั้นเป็นไปได้ทุกคนเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนในการจินตนาการสู่ Quantum Jumping ค่ะ หนึ่ง เราจะต้องกำหนดเป้าหมายก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้คุณกำหนดสิ่งที่คุณต้องการบรรลุเป้าหมาย หรือเปลี่ยนแปลงในชีวิตก่อนค่ะ เช่นการพัฒนาตัวเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงอาชีพ ความสัมพันธ์ หรือสุขภาพค่ะ ยิ่งเป้าหมายของคุณโฟกัสมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะยิ่งได้เปรียบมากเท่านั้นค่ะ สอง ก็คือการสร้างภาพในใจที่ชัดเจนค่ะ ให้ใช้เวลานะคะในการสร้างภาพในใจของเราอย่างละเอียดเลยค่ะ ถึงความเป็นจริงที่เราต้องการ ซึ่งก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการบรรลุเป้าหมายในชีวิตของเราด้วยนะคะ รวมถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะไม่ได้ใส่ใจในการใช้ชีวิตประจำวันที่อาจจะนำคุณไปสู่เป้าหมาย ให้คุณใส่ใจในรายละเอียดตรงนี้ด้วยค่ะ นำไปสู่การสร้างภาพในใจเกิดขึ้นนะคะ ขั้นตอนที่สามค่ะ คือการเข้าสู่สภาวะที่ผ่อนคลาย ให้ลองใช้เทคนิคการผ่อนคลายหรือการทำสมาธิ เพื่อเข้าสู่สภาวะของจิตใจที่สงบและมุ่งมั่นนะคะ ซึ่งจะช่วยให้คุณได้เข้าถึงจิตใต้สำนึกและปรับตัวให้เข้ากับความเป็นจริงที่เราต้องการบรรลุนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะก็คือการสร้างภาพและความรู้สึก ขณะที่เราอยู่ในสภาวะของความสงบและผ่อนคลายนี้ค่ะ ให้ลองสร้างภาพในใจของความเป็นจริงที่เราต้องการเป็นนะคะ และความรู้สึกถึงอารมณ์นั้นจริงๆ ที่คุณอยู่ในสภาวะที่ประสบความสำเร็จหรือบรรลุเป้าหมายนั้นจริงๆนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะก็คือการใช้คำยืนยันหรือ affirmation ค่ะ เราต้องสร้างความเชื่อขึ้นมาภายในจิตใต้สำนึกก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้คำยืนยันเชิงบวกหรือ affirmation เพื่อเสริมสร้างความเชื่อนั้น ทำให้เราได้ยืนยันกับตัวเองค่ะ ว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นเป็นไปได้ และความเชื่อก็จะนำให้คุณได้กระทำการใดๆก็ตามแต่เพื่อสนับสนุนความต้องการของตัวเอง และ affirmation นี้นะคะยังช่วยปลูกฝังความเชื่อในจิตใต้สำนึกของเราให้เรามั่นคงกับเป้าหมายได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ขั้นตอนที่หกนะคะก็คือ การกระทำค่ะ ในขณะที่ Quantum Jumping จะช่วยให้เราได้ปรับจิตใจของเรานะคะ การกระทำก็สำคัญค่ะ เราควรที่จะต้องลงมือทำในลักษณะที่สนับสนุนและสอดคล้องกับเป้าหมายและความเป็นจริงที่เราสร้างภาพจินตนาการด้วยนะคะ ตัวอย่างเคสง่ายๆค่ะ หากใครที่จะต้องการเปลี่ยนแปลงอาชีพนะคะ ให้เราลองจินตนาการถึงตัวเองในอาชีพที่เราต้องการค่ะ โดยการสร้างภาพของงานที่เราต้องการทำนะคะ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ความรู้สึกพึงพอใจขณะทำงานนั้นค่ะ ความรู้สึกมีความสุข สิ่งต่างๆเนี่ยมันเป็นรายละเอียดที่ถ้าหากเราใช้ในการจินตนาการถึงอาชีพในฝันของเรานะคะ มันก็จะยิ่งเข้าใกล้ความเป็นจริงประกอบกับการกระทำเราด้วยค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็จะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นให้คุณได้เริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองจริงๆนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการปรับปรุงสุขภาพค่ะ ในการจินตนาการถึงตัวเองในสุขภาพที่ดีนะคะ เราจะเต็มไปด้วยพลังงานแบบไหนค่ะ สร้างภาพในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเอง กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการมีสุขภาพที่ดีนะคะ สิ่งนี้ก็จะช่วยให้เราได้เลือกวิธีการที่ดีต่อสุขภาพในการปรับปรุงคุณภาพชีวิตของเราอีกด้วยค่ะ สำหรับหลักการควอนตัมจัมป์นี้ค่ะ เป็นเหมือนแนวคิดที่ช่วยฝึกจิตใต้สำนึกของเราค่ะ ให้เข้าสู่ความเป็นจริงใหม่ๆ เพื่อบรรลุเป้าหมาย หรือสิ่งที่เราต้องการนั่นเองค่ะ โดยเป็นการใช้แนวคิดของความเป็นจริงคู่ขนานและการสร้างภาพ เพื่อปรับจิตใจของเราให้ตรงกับอนาคตที่เราต้องการนะคะ โดยการสร้างภาพที่ชัดเจนของเป้าหมาย และการปรับความรู้สึกให้ตรงกับความสำเร็จนั้นค่ะ เราสามารถมีอิทธิพลต่อความเป็นจริงณปัจจุบัน และดำเนินการเพื่อบรรลุความปรารถนาของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ หากคลิปนี้นะคะมีเนื้อหาน่าสนใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ หรือส่งต่อความรู้ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆหรือคนที่คุณรักก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ